สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ หลังจากนอนตื่นมาตอนนี้สิบเอ็ดโมง จากนอนตีสี่มาสิบเอ็ดโมง โอ้ เป็นครึ้มๆแหน่จักหน่อย วันนี้นะครับเราก็มาเบิ่งหม้องนอนครับ นี่หม้องนอนครับ คุณพ่อกรรชัย รีวิวที่นอน น้องเบียร์ยังหลับอยู่เลย สบายครับสบาย ชิลๆนะ นอนชิลๆ ก็นอนได้เดะพี่น้อง เหยียดขาได้สุด เหยียดขาได้สุดนะครับ นอนพักผ่อนแบบเต็มอิ่ม อากาศร้อนมาก นี่อากาศร้อน เราบ่ได้เปิดแอร์เนาะ มันบ่มีปลั๊กเสียบ บ่มีปลั๊กเสียบแอร์นะครับ อ่า มันเหมือน อ้าวบักคักพี่น้อง มันแดดร้อน แต่น้องเบียร์ก็นอนได้ แอร์เราบ่มีหม้องเสียบปลั๊ก ถ้าแอร์มีที่เสียบปลั๊กมันก็สินอนสบายกว่านี้ แต่เราเปิดรถนอนเอา ใครก็ไปนอนเกียกขี้ตมอยู่ เปียกขี้ดิน ฝุ่นละอองจั่งซี้พี่น้องเห็นบ่ ฝุ่นละอองนี่มันเยอะนะครับ น่ากลัวนะ คุณพ่อกรรชัยก็ นี่ครับ รถเราก็อยู่จั่งซี้ นี่เห็นบ่ มันก็อยู่ได้คันเล็กๆ สะดวก ไปง่ายมาง่าย นี่ครับ ก็จริงๆแล้วปิดตัวนี้ก็ได้ ปิดก็ได้นะฮะ ก็นอนได้เหมือนเดิม เหยียดขาได้สุดเหมือนเดิม แต่อันนี้เราเปิดให้มันลมเข้า ให้มันลมเข้า เพราะว่ามันร้อน อากาศมันร้อน ตอนเช้านอนอยู่พู้นล่ะ มีรถแมคโครมากวน ตึงๆต่างๆอยู่ เลยได้ยับมาพี้ ยับเข้ามาข้างใน ครับ ใครอยู่อยู่ในนี้เย็นดี แต่ว่ามันบ่มีปลั๊กไฟเท่านั้นล่ะ ผิดแต่มันบ่มีปลั๊กไฟมันร้อน อ้าว อาจารย์เหลี่ยม ครับ แม่ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาอีก คุณพ่อกรรชัยครับ ครับ ไอ้เหี้ย
แซ่บอร่อย
ครับผม มาฮอดจักโมงอาจารย์ ฮะ สิบโมง มาแล้วมาแล้ว โอ้ย มันเงียนแล้วไปบ่ แต่พี่น้อง เพิ่นก็พากันนอนพักผ่อนเดี๋ยวพี่น้อง ไม่มีไฟนะ ช่วงนี้ก่อนปิดฤดูกาลก็มา มันบ่มีไฟไหมพี่น้องตอนนี้ตัวเล็กตัวเด็กตัวแดนเซอร์ นะ เอฟ ซี เออชอบไม่ส
บ่ายสองไปกินด้วยกันไหม กิน
ตอนนี้ มีแค่รถประดับ รถประดับรถจอ อืม ห้องฟ้าครับทำใจ โอ้แสบตา นะครับเนี่ย รถบัสก็มาแล้วจอดอยู่ฝั่งนู้น แต่ถ้าตั้งไว้ที่หันหน้าออกมาทางพี่ แดนเซอร์ก็จะไปนอนตรงนู้นกัน เออ บางทีก็จะตั้งตรงนี้นะครับ อืม อาบน้ำไปละสู อืมนี่นะครับพี่น้อง เริ่มต้นขึ้นแล้วชีวิตการเป็นหมอลำครับ มันนอนไม่ได้ก็ต้องนอนให้ได้ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆมีโรงแรมครับ ตรงนั้นจะเป็นโรงแรมก็มี สามร้อยห้าสิบ อืม ผู้ใดบ่อยากเปลืองค่าโรงแรมก็ นอนนำจั่งซี้ล่ะครับ อือ ตรงนี้มีไฟเหรอ หือ นะครับ ชีวิตหมอลำ โอ้ แล้วเขาเอาปลั๊กมาจากไหนอะ น้องอาจจะเห็นการเป็นอยู่ที่มัน ไม่สบายหูสบายตาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ว่ากันพี่น้องเอ้ย เราก็อยู่ตาม เราก็อยู่ตาม เนี่ย คนอยู่ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนั้น เพราะว่าชีวิตการเป็นอยู่มันก็ต้องแบบนี้ครับ เออ มีพัดลม ก็นอนได้อยู่ ลมวอย ๆ อยู่ ฝากพี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยเรื่อยครับ ฝากกดไลก์กดติดตาม กด Subscribe เด้อพี่น้องครับ ทุกกำลังแรงใจครับที่มอบ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ